สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวยคลิปนี้จะมาลงสูตรหวยรายวันให้แฟนช่องได้พิจารณานะคะหลังจากมี เอฟ ซี แฟนช่องเฮาเรียกร้องเข้ามาหลายเนาะคุณผู้ชม ว่าต้องการได้สูตรฮานอยทุกมือนะคะท่านผู้ชม มือนี้นะคะงวดแรกเลยจะเป็นของเซียนวาปีปทุมนะคะ มีแฟนช่องเฮาเรียกร้องเข้ามานะคะว่าอยากให้ปล่อยสูตรรายวันนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่นว่าสูตรรายวันเดินดีนะคะท่านผู้ชมและตัวเลขกับบ่อั้นนำนะคะท่านผู้ชม เฮากะ ใจดีนะคะและเซียนก็ใจดีคือกันนะคะปล่อยแนวทางให้แฟนช่องได้พิจารณากันเลยนะคะท่านผู้ชม หลังจากงวดที่ผ่านมานะคะเลขฮานอย ของงวดวันศุกร์นะคะที่ทั้งช่องเฮาได้ลงไปแตกเทิงฮานอยแตกเทิงลาวเข้าจังๆมาโตเน้นเต็มๆนะคะสำหรับฮานอยงวดที่ผ่านมา เลขน้อย วี ไอ พี ที่ออกคือ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดตัวนี้นะคะเข้าโตเน้นจังๆนะคะแล้วก็ลาวพัฒนากะแตกแปดหกตรงๆนะคะคุณผู้ชม งวดนี้ได้เลิกงามยามดีนะคะเป็นของวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ผู้ใดที่ได้โชคได้มางวดที่ผ่านมาก็ยินดีนำหลายๆเด้อค่ะเด้อ มี เอฟ ซี นะคะเพิ่นว่าให้ลงหมายเลขบัญชีของเซียนไว้แน่นะคะ เพราะว่าที่จริงทั้งช่องเฮามีไว้แล้วเนาะค่ะสำหรับหมายเลขบัญชีแต่ว่ามื้อนี้จะถามเซียนอีกรอบนึงนะคะให้เซียนเป็นคนบอกผ่านหน้าจอไว้ได้เลยนะคะผู้ใดได้โชคได้มานก็โอน นำใจให้เซียนได้เลยนะคะสำหรับงวดนี้นะคะวัน อาทิตย์ที่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดกับ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอาคือเก่านะคะเชิญไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียนให้เซียนเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ โอเคพ่อมื้อนี้ฮานอยวันอาทิตย์เฮ็ดแล้วมันบ่พ่อ
เออเฮ็ดแล้วมื้อนี้แม่ล่ะ
โอเคเดี๋ยวเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นเรียกร้องมานะพ่อเพราะว่าช่องหนูจะเป็นช่องแบบว่า
เออ
เฮาต้องการเฮ็ดบุญให้ เอฟ ซี ได้โชคได้ชัยนะถ้าไผได้โชคเพิ่นได้เงินได้ทองหลายเพิ่นก็สิโอนเข้าบัญชีเซียนเองนะพ่อแต่ถ้าเพิ่นมีน้ำใจเพิ่นอยากแบ่งให้ช่องเฮานำก็บ่ว่ากันเนาะพ่อเนาะเทิง เอฟ ซี เทิงเซียนเนาะค่ะเพราะว่าเฮาอารมณ์มารวยกันพ่อมือเพิ่นถือเฮาก็ยินดีนำเนาะค่ะแม่นอันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะแต่ว่าถ้าแนวทางของพ่อของผู้ใดเขาดีเพิ่นก็
เท่านั้นล่ะ
เอฟ ซี เพิ่นก็บ่ใจดำดอกถ้าเพิ่นถือหลายบ่พ่อยกเว้นถือห้าบาทสิบบาทเฮาก็ยินดีนำพอได้ค่ากับข้าวกับน้ำเนาะพ่อเนาะ
แม่น
โอเค
เออ
เลขเซียนวาปีปทุมเนาะค่ะมี เอฟ ซี เรียกร้องมาหลายเนาะค่ะตอนแรกทั้งช่องว่าจะปล่อยแค่อาทิตย์ละสามมื้อเนาะค่ะมื้อที่มีหวยลาวคือจันทร์พุธศุกร์เนาะค่ะเพิ่นว่าอยากได้ทุกมื้อว่าซั่นถ้าได้ทุกมื้อเพิ่นสิติดตามให้ว่าซั่นเพิ่นว่าเลขของฮานอยของพ่อเฮาเขาดีหลายเพิ่นว่าให้ แพรพารวยนั่นออกทุกมื้อได้บ่เพิ่นว่าจั่งซี้นะพ่อหนูก็เลยโอ้
เออ
หนูก็เลยว่าเออบ่เป็นหยังซั่นนะเดี๋ยวสิตามให้หนูว่าเพราะว่าหวยใหญ่มันอันหลายเพิ่นก็เลยอยากเล่นหวยน้อยนะพ่ออันนี้เฮาก็
โอ้ยยังว่าหัวใหญ่มันดันว่าหันพอก็ได้อยู่เด้ล่ะแปดหาแม่ลูก
แม่น ค่ะ เลขของอีพ่อเฮางวดบางยาปังเทิงเล่าปังปังเทิงน้อยปังเทิงหวยใหญ่เนาะพ่อเนาะอุ้ยปังคักเลย
เออ เออปังหมดก็ยังว่าพอดีใจว่าซั่นญาติ
ดวงค่ะ
อยากให้ เอฟ ซี ถือกันแม่
แม่นแต่เสียดายแต่เสียดายเขาจ่ายน้อยแค่นั้นแหละเนาะพ่อเนาะถ้าผู้ใดถ้าแม่นถ้าแม่นเขาโตเน้นแฮงสิคักเนาะพ่อเนาะเสียดายเขาโตกันเนาะค่ะโตกันก็มันหลายโตบางคนเพิ่นก็บ่
เออ แม่น ห้าน้อยมันยังบ่มีตัวอัน
แม่นแม่น อันเลขเลขถ้าเขาโต
อืม ซื้อยามใดก็ได้บ่มีตัวอันห้าน้อย
แม่นแม่นแม่น
<laughs>
เลขเลขพอเฮาถ้าแม่นเขาโตที่เพิ่นเน้นน่ะคือจังๆเลยคนใดแต่ว่าส่วนมากถ้าเขาโตกันเพิ่นก็ได้พอได้ค่าปลาถอกปลาทูเนาะพ่อเนาะก็สร้างเพิ่นเนาะเฮาถือว่าเฮ็ดบุญซอยกันเนาะพ่อเนาะ
เออ
ถ้าผู้ใดได้โชคหลายอยากแบ่งปันให้พ่อเฮาอีหลีจังจังแบ่งเนาะค่ะพ่อเฮาเพิ่นบ่ได้เรียกร้องอีหยังเนาะค่ะพ่อเฮาเพิ่นก็เลี้ยงหลานเนาะค่ะผู้เฒ่าเลี้ยงหลานเพิ่นก็ถ้าแนวทางเขาดีเฮาก็อยากแบ่งเนาะพ่อเนาะถ้าบ่เขาเฮาก็บ่อยากแบ่งมันบ่ล่ะพ่อ
แม่น เออ
อันแต่ว่าสูตรของพ่อเฮา
แม่น
ห้าน้อยเพิ่นเดินดีอีหลีค่ะท่านผู้ชมเอางวดนี้มันสิบ่ทันเนาะค่ะตอนนี้ก็บ่ายสามกว่าแล้วเนาะพ่อมื้อนี้ห้าน้อยของวันอาทิตย์นะคะมี เอฟ ซี เรียกร้องมาพอเฮาจัดให้เลยนะคะวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดธันวาหลังหวยรัฐบาลไทยออกเนาะค่ะ ใส่เงินบ่ทันเบิดนะพ่อมื้อนี้ลุยต่อเลยนะพ่อเนาะ อืม
แม่นลูก
โอเคพ่อวันนี้ฮานอยได้ตัวไหนมั้งคะพ่อ
งวดนี้วิ่งไอ้ เก้ากับศูนย์เด้อล่ะเอาวิ่งศูนย์กับเก้าเด้อล่ะ
ค่ะก็คือเก่าเนาะพ่อเนาะศูนย์กับเก้าเนาะค่ะพ่อ
เออคือเก้าเออ
โอเคค่ะพ่อ บัดนี้ตัวใดเนี่ยพ่อ
ฮะ
จับคู่ค่ะ
จับคู่ศูนย์ศูนย์เด้อล่ะ
ห่วย จับคู่งวดนี้มีศูนย์ ศูนย์ค่ะ
หนึ่งแปด
แล้วก็หนึ่งแปดค่ะพ่อ
สองสี่
สองสี่ค่ะ
บัดนี้ก็สี่สาม
แล้วก็สี่สามค่ะพ่อ
ห้าสาม
แล้วก็ห้าสามค่ะ
หกสี่
หกสี่ค่ะ
แปดศูนย์
แปดศูนย์ค่ะพ่อ
แปดเก้า
แล้วก็ แปดเก้าค่ะพ่อ
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ค่ะ
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งค่ะพ่อ
เออนั่นล่ะ
โอเคค่ะเลขของพ่อเฮาเพิ่นจะจัดชุดเต็มให้สิบชุดสิบหางเนาะค่ะและเพิ่นก็จะเน้นให้หน่อยๆคือเก่าเนาะพ่อเดี๋ยวหนูทวนตัวเลขให้แฟนช่องเบิ่งก็เด้อพ่อเด้อเดี๋ยวค่อยเน้นเนาะพ่อเนาะ โอเคค่ะพ่องวดนี้นะคะสูตรห้าน้อยรายวันเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อพอเฮาจัดให้วิ่งเลขวิ่งเลขแล่นสองตัวคือศูนย์กับเก้าเนาะค่ะจับคู่สิบชุดสิบหางคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมมีศูนย์ศูนย์
เออ
ให้เบิ่งไกลๆก่อนศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดสองสี่สี่สามห้าสามหกสี่แปดศูนย์แปดเก้าเก้าศูนย์แล้วก็เก้าหนึ่งถูกต้องนะพ่อเนาะ อ่าผู้ใดแคปหน้าจอได้แคปได้เลยเดี๋ยวพอเขาจะเน้นให้หน่อยๆค่ะท่านผู้ชมเป็นที่นาจับตาเนาะค่ะตัวเน้นเนาะค่ะอ้าวที่นี่เน้นให้เพื่อนช่องเขาเนี่ยพ่อตัวเน้นเน้นตัวใดแน่เนาะค่ะ
เออถูกต้องละ เน้นให้หนึ่งแปด
ลมแห้งๆแป๊บหนึ่งเนาะ
แปดศูนย์
แป๊บหนึ่งพออู้ลมแห้ง แห้งคักหนูหยุด ลมหนาวกำลังมาพอ <laughs> อยู่กลางเดินเลยตอนนี้
แม่นอยู่นี่ก็ล้มคือกัน
โอเคพ่อเน้นไปที่หนึ่งแปดแล้วก็แปดศูนย์นะพ่อ
เออวันนี้ละก็เก้าแปด
แล้วก็ แล้วก็
โอ้แปดเก้า
แล้วก็แปดเก้าครับพ่อ
เก้าศูนย์
แล้วก็เก้าศูนย์ครับพ่อ
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งครับพ่อ โอเคค่ะ
เออนั่นล่ะมีหาหางนั่นล่ะ
พอเฮาจะเน้นให้แค่หาชุดหาหางนะครับชมสูตรของพ่อเฮาระหว่างห้าน้อยกับเล่าพอเฮามั่นใจน้อยเกินร้อยนะพ่อเนาะ สำหรับห้าน้อยพอเฮาเนาะค่ะนี่ค่ะท่านผู้ชมสูตรพอเฮาชุดเต็มแล้วพอเฮาเน้นให้หาชุดหาหางเน้นๆนะคะแคปหน้าจอไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อตัวเน้นมีหนึ่งแปด
เออ
แปดศูนย์แปดเก้าเก้าศูนย์แล้วก็เก้าหนึ่งนะคะโอเคพ่อ เอฟ ซี บอกว่าให้ บอกหมายเลขบัญชีติดหน้าจอไว้เลยว่าซั่นเดี๋ยวหนูจะเขียน ไว้กับตัวนี้อีกรอบนึงพ่อแล้วก็ถ้าเพิ่นโทรมาเอาหนูก็จะส่งเขาไลน์ให้เพิ่นเลยค่ะพ่อหมายเลขบัญชีหยังก็พ่อบอกผ่านช่องเฮาเลยเพราะว่าช่องเฮาบ่มีปิดมีบังเด้อค่ะคุณผู้ชมเด้อเฮ็ดเลขขึ้นมาเนาะค่ะช่องแพรพารวยเฮาเป็นช่องน้อยๆแต่ว่าก็ตั้งใจให้เนาะค่ะอยากให้ทุกคนได้โชคได้ชัยเนาะค่ะ
เออ
อันที่ว่าผู้ใดได้น้อยได้หลายอันนั้นก็แล้วแต่ว่าไผสิมีน้ำใจเนาะพ่อเนาะถ้าไผได้น้อยก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ
เออตอนนั้นละลูกเออ
ถ้าไผมีน้ำใจถ้าได้หลายอยากแบ่งปันให้เซียนนะคะ ให้ทั้งช่องเฮาอันนั้นก็แล้วแต่น้ำใจเนาะพ่อเนาะเพราะว่าเฮาก็ตั้งใจให้อีหลีนะคะเอา
แม่น พ่อก็ตั้งใจสิให้แล้วเอาทุกมื้อก็ได้น้อยมันบ่อั้นมันซื้อง่ายก็หวยลาวหวย
แมน ค่ะ แมนเพราะว่าที่
รัฐบาลไทย
แมนแมนพอเฮาเพิ่นก็ตั้งใจให้
มันกินได้สี่น้อย
แมน
ทั้งบนทั้งล่างมันเป็นแปดน้อยเป็นเฮาสนุกรุ่นเราไหมล่ะ
แมนอันนี้สำหรับคนมักลุ้นมักเล่นมักเสี่ยงโชคเนาะพ่อเนาะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอาเด้อค่ะเด้อถ้ามักถ้าชอบอีหลีก็จัดเนาะค่ะบ่มักบ่ชอบก็เบิ่งเป็นสถิติก่อนเนาะค่ะสำหรับสูตรเซียนว่าปีเฮาเนาะค่ะ ไอ เดี๋ยวนะ หมายเลขบัญชีพ่อทวนให้แฟนช่องเฮาเบิ่งเด้อเพราะว่า เอฟ ซี ที่เพิ่นเรียกร้องมามื้อนี้เพิ่นว่าอันขอหมายเลขบัญชีพ่อนำเด้อเพิ่นว่าถ้าหนูถูกหนูสิโอนเขาหมายเลขบัญชีพ่อเลยเพิ่นว่าจังซี่นะพ่อ จำได้บ่ล่ะ เดี๋ยวหนูเปิดเบิ่ง
เออได้ยินบ่ล่ะ
ฮัลโหลอิหยังพ่อ
ฮัลโหล
เออได้ยินแล้วได้ยินแล้วอ่ะหมายเลขบัญชี
เออ
หนูสิบอกเลย
อ่าศูนย์เออศูนย์สองศูนย์มาละ
เดี๋ยวหนูเขียนในนี้เลยศูนย์สองศูนย์ค่ะ
หนึ่งหนึ่งหก
หนึ่งหนึ่งหกเนาะค่ะ
สองหนึ่งสาม
สองหนึ่งสามค่ะ
เออสี่หกห้า
สี่หกห้าเนาะค่ะธกสเนาะพ่อเนาะ
เออเท่ากับสนี่ล่ะ
ธกสค่ะ อันนี้หมายเลขบัญชีของพ่อทองดีเนาะค่ะ เซียนวาปีปทุมนะคะพ่อทองดีเนาะพ่อเนาะ
เออ
ทองดีนามสกุลอุ่นเจริญเนาะค่ะที่จริงเพิ่นก็บ่อยากให้ลงหมายเลขบัญชีออกช่องออกสื่อหรอกค่ะแต่ว่าทั้งช่องเฮากะตั้งใจเฮ็ดแล้วเนาะค่ะกะแล้วแต่เนาะพ่อเนาะเดี๋ยวออกให้แฟนช่องเฮาเบิ่งจักหน่อยนึงถ้าผู้ใดนะคะ เดี๋ยวให้เบิ่งแป๊บนึงนะคะนี่คือหมายเลขบัญชีพ่อเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าผู้ใด ได้โชคหลายนะคะจำหมายเลขบัญชีบ่ได้ก็ติดต่อผ่านช่องแพรพารวยเฮาเลยนะคะเดี๋ยวทั้งช่องจะเป็นคนบอกเองนะคะเพราะว่าเบอร์โทรขึ้นให้เบิ่งทุกคลิปนะคะเพอเฮา
แม่นลูก
เพิ่นก็บ่ได้เรียกร้องอีหยังเนาะพ่อเนาะแฟน ช่องเฮาเพิ่นก็ ถ้าผู้ใดถือหลายเพิ่นก็คงจะมีน้ำใจใจดีกับเซียนเฮาคือกันนะคะเพราะว่าเซียนทุกท่านนะคะที่อยู่ในช่องแพรพารวยเฮาเพิ่นบ่ได้เรียกร้องเงินทองจากคนเด้อค่ะท่านผู้ชมแล้วแต่น้ำใจนะคะเพราะว่าทั้งช่องเฮาก็ตั้งใจเฮ็ด แนวทางขึ้นมาเพื่อที่จะแบ่งปันเป็นสะพานบุญนะคะถ้าใครได้โชคได้ชัยเฮาก็ยินดีนำนะพ่อเนาะ ยินดีกับคนที่มีโชคนะคะค่ะถ้าได้น้อยก็เอาเงินไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานต่อโชคต่อชัยได้เลยนะคะสำหรับงวดนี้นะคะก็ขอให้แฟนช่องเฮาได้โชคได้ชัยเฮงๆปังๆคือเก่าเนาะพ่อเนาะห้าน้อยมื้อนี้ก็ได้
แม่น แม่นลูก
ค่ะก็ขอขอบพระคุณพ่อ
แต่ว่าเล่ามื้อแลงจังมาเอาเด้อล่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ตอนนี้ลงน้อยก่อนนะคะเดี๋ยว
เออลงน้อยก่อน
พรุ่งนี้ค่ะคืนนี้ก็จะลงลาวพัฒนาให้แฟนช่องเฮาเบิ่งคือเก่านะคะท่านผู้ชมขอขอบพระคุณพ่อหลายๆค่ะที่แบ่งปันแนวทางค่ะพ่อขอบพระคุณค่ะ
เออเอาลูกโชคดีเออมันมัน
ค่ะสวัสดีค่ะ
เออหวัดดีล่ะ
ค่ะท่านผู้ชม นี่คือสูตรห้าน้อยของเซียนวาปีปทุมเฮานะคะในงวดวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะผู้ชมหลังจาก เอฟ ซี แฟนช่องเฮาเรียกร้องเขามาหลายนะคะว่าอยากได้ห้าน้อยทุกมื้อนะคะ งวดนี้ก็ปล่อยให้เลยนะคะผู้ชมเพื่อจะเป็นแนวทางดีๆในงวดนี้นะคะผู้ชม ถ้าผู้ใดได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ มื้อนี้นะคะวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็ขอให้ได้โชคได้ชัยโชคโชคมันมันเฮงปังปังกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ